จะพาไปดูต้นสนร้อยปี อายุมากกว่า อายุเกือบเกือบร้อยปี นะ ห้าสิบปีขึ้นอ่ะ นี่นี่นี่ต้น ต้นสน ใหญ่มากเลยนะ ในกล้องเนี่ยมันจะแบบว่าบีบให้เพียวเพียวนะแต่จริงๆมันใหญ่มากนะ นี่ นี่ต้นสน ใหญ่ ใหญ่มากเธอ จะต้องมาดูต้นไม้ใหญ่ๆแบบเนี้ย มันเป็นต้นไม้ที่แบบว่า ธรรมชาติมาก คือเขาปลูกไว้สมัยนานนมแล้วนะ ทุกคนเนี่ยเขาจะปลูกเป็นแนวเดียวกันเห็นไหมนี่ก็ต้นสน นี่ต้นสน เราอยู่ดีๆเราจะมาตัดไม่ได้นะ ในพื้นที่ของเราก็จริงอะแต่แต่ตัดเนี่ยมัน จะต้องขออนุญาตด้วยซ้ำนะนู่นมันต้นใหญ่นะ วันนี้ฉันรีวิวต้นสนเธอ พาทุกคนมาดูต้นสน ว่ามัน Amazing มันใหญ่ ฉันไม่ค่อยเห็นต้นสนที่ใหญ่ขนาดนี้หรอก เขาเอาไว้กันคลื่นกันทรายกันน้ำทะเลเนี่ยเห็นไหมสวยไหม สวยนะ ฉันก็ชอบดูเพราะมันต้นใหญ่นะทุกคนโอเค จบการรีวิวเด้อ ก็เอาให้ดูทะเลไปด้วย เห็นไหมสวยนะจ๊ะ